ข่าวด่วนครับทุกคน เฮกันทั้งประเทศอีกแล้วนะครับสำหรับน้ำหนักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ล่าสุดก็ทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยก็คอมเมนต์มาแบบรัวๆเลยนะครับ ว่าวันพุธที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องชั่งน้ำหนักได้ 48.9 เพราะฉะนั้นแล้วใครดวงดีบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับ น้ำหนักอุ๋งอิ๋งต้องบอกแบบนี้ว่าไม่คงที่ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ น้องก็ได้มีการชั่งน้ำหนักไปเนี่ยประมาณ 47.9 ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้เลยครับทุกคนก็เรียกได้ว่าโอ้โหนะครับทุกคน FC แฟนคลับบางคนเนี่ยก็ดวงดีไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์ครับรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และน้องไรอันกาดบัณฑิตด้วยกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะครับ รางวัลที่1เนี่ย818 894 นั่นเองครับทุกคน แล้วก็ทางด้านเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ออกมาเป็น 54 นั่นเอง วันนี้ใครดวงดีบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยก็แล้วกันครับทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับ ให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมแล้วก็รับทราบกันนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ 1 มีนาคม 2568 ครับทุกคน โอ้โห วันนี้นะครับเขาก็ฝากด้วยนะว่า ดูผลสลากกินแบ่งเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงหมอดูหมอใจด้วยนั่นเองครับ วันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ดวงดีแล้วก็ดวงเฮงดวงปังด้วย เลขเนี่ยอยู่รอบๆตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับ อยู่ที่ใครจะดวงดีเนาะดวงตาดีได้ตาร้ายเสียก็แล้วกันนะครับ วันนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอย่างที่บอกว่าน้องก็ได้มีการนั่งไลฟ์สดนะครับทุกคนโอ้โห นั่งไลฟ์ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น วันนี้ก็มีแม่ฮักนะครับเปมาลัยอีกแล้วครับทุกคนนั่นก็คือแม่ฮักอีสเตอร์นั่นเองนะครับทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยลำเพลิน Official ด้วยครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่านั่งไลฟ์แป๊บเดียวเนี่ยคนดูเกือบครึ่งหมื่นเลยทีเดียวปังมากๆนะครับอยากให้น้องออกมาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆเนาะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลย FC แฟนคลับบางท่านนะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้พูดคุยหรือไม่เคยใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย บางคนอาศัยอยู่ภาคใต้ บางคนอาศัยอยู่ภาคเหนือ ดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยผ่านโซเชียลเท่านั้นครับทุกคน แต่เวลาที่น้องไลฟ์เนี่ยทุกคนมันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติเนาะแล้วก็รู้สึกเหมือนเราเนี่ยได้ใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเวลาที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสคอมเมนต์ไปนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็จะตอบกลับตลอดเลย และถ้าน้องว่างนะครับ น้องจะอ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยนะทุกคนวันนี้ก็ดีใจมากๆที่เห็นน้องเนี่ยได้มีการไลฟ์สดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนแสดงอยู่ที่บ้านจานใช่ไหมครับอยู่หมู่บ้านที่ติดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะสำหรับวันนี้ครับทุกคนเชื่อว่าวันนี้วีคแตกอีกเช่นเคยนะครับเรียกได้ว่าวันนี้แฟนๆ FC เนี่ยก็แห่เฝ้ารอชมน้องเนาะถึงบอกว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหมครับทุกคนวันนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็คิวงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยด้วยนะทุกคนกับห้างแมคโครนั่นเอง อย่างที่บอกครับทุกคนว่าเมื่อวานนี้นะครับทุกคนห้างสยามแมคโครจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้มีการแบบว่าขึ้นคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทั่วห้างเลย เห็นบอกว่าเปิดเพลงอุ๋งอิ๋งทั้งวันด้วยนะครับ เห็น FC แฟนคลับเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอมานะครับ อวดกันในด้อมต่างๆ ครับทุกคนก็มีการขึ้นคลิปน้องเนี่ยเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ห้างสยามแมคโครในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ แล้วก็ทางด้านสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับทุกคนก็ได้ออกมาโพสต์แล้วเนาะว่า วันที่ 2 มีนาคม 2568 พบกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ห้างสยามแมคโครนะครับ และที่สำคัญเลยคือซื้อผลิตภัณฑ์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อย น่าจะเป็นราคา100เท่าเดิม 150นะทุกคนก็จะได้บัตรเข้าชมมินิคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านผู้จัดการมาเดียว ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับในส่วนของคิวงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะบอกว่าตอนนี้เขาก็กำลังเล็งอยู่นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้ไปต่อที่จังหวัดไหนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับอยากจะให้น้องไปที่จังหวัดไหนมากที่สุด ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาก็แล้วกันครับทุกคนอย่างที่บอกว่า ตอนนี้ FC แฟนคลับของน้องอยู่ทั่วทุกประเทศ อยู่ทั่วทุกจังหวัดจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องไปที่จังหวัดไหน แฟนๆเนี่ยก็จะไปต้อนรับอย่างแน่นอนนะครับ คือเท่าที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสนะครับได้ไปอ่านคอมเมนต์นะ จังหวัดลำพูนนี่คือแบบเยอะที่สุดเลยครับทุกคนลำพูนลำปางอย่างนี้นะครับทุกคนที่ต้องบอกว่าอยากจะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปปรากฏตัวที่นั่นมากที่สุดนั่นเองครับ ขวัญใจมหาชนตัวจริงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน และที่สำคัญเลยคือ อุ๋งอิ๋งนะทุกคนน้องเป็นคนที่ คือเวลาที่น้องอยู่ข้างล่างเนาะเวลาที่น้องแบบไม่ได้ขึ้นเวทีอ่ะน้องจะเป็นอีกคนนึงจริงๆนะเนี่ยอย่างทุกคนเราไปดูในไลฟ์สดเนี่ยนะครับน้องจะเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งเลย แต่พอขึ้นไปบนเวทีครับทุกคนน้องก็จะเต็มที่กับความสง่างามบนเวที แล้วก็โชว์ความสามารถของตัวเองเนี่ย เต็มร้อยนั่นเองครับทุกคนนี่คืออุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆนะที่พวกเราได้เห็นมาโดยตลอดนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าวันนี้ลูกสาวนะครับ ก็ยังเสมอต้นเสมอปลายเนาะในความสามารถต่างๆ น้องก็พัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็วันนี้ขอแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งครั้ง อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยครับทุกคนคืออ่านข่าวอุ๋งอิ๋งอ่ะ มา 3-4 วันติดแล้วนะครับ เกี่ยวกับประเด็นนี้ เกี่ยวกับประเด็นที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับมาลัยนะครับ ต้องบอกเลยว่า โหนั่งไลฟ์ค่ะทุกคนแค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ โอนมาแล้วครึ่งแสน โอนมาแล้ว100,000แล้วก็เหลืออีกยอดที่พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับสมทบกันมาเรื่อยๆอีกนะครับ ก็คือแบบเข้ามาแบบโอ้โหเปย์ฉ่ำจริงๆนะ ต้องยอมจริงๆนะครับสำหรับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน เมื่อวานนี้เห็นบอกว่ารวมๆแล้วประมาณ 70,000 ด้วยไหมครับทุกคนโอ้โห เมื่อวานนี้มีผู้กองท่านหนึ่งเนาะอุ้มก็จำชื่อไม่ได้ผู้กองช้างใช่ไหมครับแล้วก็มีพ่อฮักสุรินทร์แล้วก็มี แม่ฮักน้ำโมนี่แหละหลักๆเลยที่แบบเปมาเยอะแยะมากมายแม่ฮักน้ำโม พ่อฮักน้ำโมเนาะไม่ใช่แม่ฮักนะพ่อฮักน้ำโม แล้วก็แม่ฮักอีสเตอร์แม่ฮักอีสเตอร์คือใครนะครับทุกคนทราบกันไหมครับแม่ฮักอีสเตอร์เนี่ยมีตัวตนแหละแต่ว่า คือเหมือนกับโอนมาลัยให้กับน้องอ่ะเยอะมากๆนะแม่ฮักอีสเตอร์เนี่ย นะครับ สุดมากๆเลยนะโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สะออนอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้ว่าสะออนในบุญวาสนาของน้องเนาะมีทั้งบุญเก่าทั้งวาสนาต่างๆที่ต้องบอกว่า นะสะออนจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็มีเป็นศิลปินหนึ่งเดียวที่ ไม่มีใครเหมือนเนาะแล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งอยู่ที่บ้านจานตำบลจานนะครับเมืองศรีสะเกษนะครับทุกคน เป็นงานฟรีด้วยนะวันนี้เห็นบอกว่าเป็นงานฟรีด้วยนะครับ อ่ะพ่อช้างก็ได้มีการโพสต์นะบอกว่าเหมือนแรงพ่อกันลำโพงข้างขวาอยากไปมากๆเลยนะครับทุกคนอยากไปดูอุ๋งอิ๋งนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับยิมด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเนาะแล้วก็ฝุ่นเยอะดูแลตัวเองด้วยนะครับ